ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพลุบมณีเบาแอ็มโลทงอยู่ทงหน้าม่ใาย่เพียงครับท่านผู้ชมเนาะทงหน้าคุณยายเพียงผมยินข่าวว่าผีลูกไส้าตายมาบอกครับท่านผู้ชมลูกไส้าอายุ32ปีวัดสันครับบวชเป็นมหามาจากไปมาเสียชีวิตเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแล้วก็มาเข่าฝันบอกเลขคุณยายถ,ถือมาสองงวดแล้วครับท่านผู้ชมถือลอตเตอรี่ก็ถือถือรางวัลใหญ่ก็เคยถือมาแล้วครับผมถือรางวัลใหญ่ก็ถือมาหลายงวดเนาะครับเนะา,านะ บ่าแอมเราตรงหงูยินข่าวก็เลยมาติดตามตัวเลขกับคุณยายพี่ยงครับว่าลูกไส้ามาเบาใส่หูตีตายไปแล้วเมาบอกเลขสามตัวเป็นตัวไหนเนาะครับเนาะงวดวันที่หนึ่งมีตัวหน้ายน่นพศสองพันรัอยหกสิบท้าครับมาชมไปรับชมกับคุณยายกันเลยครับแม่พี่ยงสวัสดีครับแม่พียงสวัสดีครับโอ้หูินข่าวฟันแม่เนาะคุณแหม่เนาะ วันว่าจังไดเนาะครับเบาสูเอฟซีเ e บาแอมเราทงฟังนะครับวันวา่านเด็กไปสอนกุ้งไปสอนกุ้งสอนกุ้งเด็เต็มกระตาปลาถูกไปสอนเจ้าคนเ<อ>หรอเป็นไ<ม><ม>หมห่วยสอนสามคนไปสามคนไปสามคนอือครับครับครับนนไปสอนมากเลยปลามากระแลนมาตำอันแพกพะงังไงแงนลนตำแพ้พะง,งังเลยเออแลนเขาล้งตรง,ตรงเ,รงเลยหรอครับไป จับเอาอประคอตัวใหญ่เต๋อซ้ำแขนประคอซ้ำแขนตาอ้าตัวขึ้นมาแต่ก็เนี่ยไปสามคนเนาะไปสามคนกุ้งกระเต็มกระตากุ้งกระเต็มกระตาเจ้าไหนตอแบบนี้ครับมันก็มาเฮือนมาเฮือนมันมันนอนยังเว้นนี่ล่ะครับพันอีกพันว่าไป้ทำบุญอยู่วัดไปฮ็ดบุญ ไปทำบุญอยู่อาเทศบุญกับพระกับพนกับไลหลายสันเขาครับเลยไปสันเข่าตาเขาน้ำผินกินจนอิ่มข้าวในหม้อเต็มครับถพนกับไยเขาก็ล้งก้วยก็เลยเอาก้วยมาอืมไม่ไงพ้าเอาก้วยมาถุงหนึ่งกับกรับเขาอีกถุงหนึ่งครับพายมางันครับกับมหาดอนแล้วก็บอกแล้วตายแล้วก็มาบอกเลขพันมามาบอกเลย พระไพมหาดอนนี่ครับลูกชายค่ะลูกชสยจ้าอ้เป็นเป็นมหาบอกครับเป็นมหาเป็นพระนอกครับเนาะเป็นพระแล้วก็ซีกออกมาละล่ะครับแล้วซีกออกมาแล้วเป็นเป็นตายบอกครับเป็นตายแล้วกับเลินแล้วมาบอกเรียนะมาบอกเรียกคุณแม่หนึ่งห้าเก้าบอกมือไรคุณแม่ขึ้นบ้านนี่ล่ะเป็นมาเหตุจังไรเป็นมาบอกครับ แล้วก็มาหาอยู่เฮื่อนตฝันบอกครับฝันโอ้ฝันวาและมาบอกเรกบอกครับค่ะเพื่อนเคยบอกถือกี่บอลหลักคุณแม่แล้วก็เคยบอกถืออืมขับฟังเอาเด้อเนะครับสมูชชมเนาะเลขเพื่อนบอกเลขสามตัวที่บอกเลขสามตัวค่ะตัวไหนรับไม่ใหญ่หนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้าเก้าจ้าขับรับขับก็ลองเอาไปสื้อรอตรีลองเบึงรับสมูชชมงวดวันที่ หนึ่งมีถุหน้ายนพ่อสอสองพันอร่อยหกสิบหาครับคุณยายพี่อย่างนะครับเป็นฝันเห็นลูกไส้าตายครับเป็นมหาบวชซึกแลวล่ะครับท่านผู้ชมเคยบอกเลขถือตลอดเพ็วนวาเนาะครับท่านผะู้ชมเนาะบัดนี้อันไม่ใหญ่เลขที่ว่าฝันเปอันสอนกุ้งสอนปลาสอนอยัง,ยงมันไม่เลขอยู่บอกคุณแม่กแเป๊ะเอาหาเก่าครับหนึ่งเก่านี่ยล่ะค่ะอันแเป๊ให้ฟังนะครับแเป๊เนี่ยอะไรครับ เป๊ว่ามันกระตาหนะ่ะมันก็เป็นหาเอากระตานี่แป๊เป็นเลขหาสมอครับโอ้กระตาแปลเป็นเลกหาเดออครับท่านผู้ชมยังอีกครับ 9, เก้ามาได้ใสาครับกากุ้งก็เป็นเก้าอ๋อกุ้งเกล้าเนาะซื้อหาซื่อซื้อหาเก้าแล้วก็ซื่อแปดเก้าน้ำแปดเก้าเล็กแปดตัวไหนครับมาแต่สายเลขแปดกระบานเป็นแปดปลาเป็นแปดเนาะจ้าแปดเก้ากุ้งเก้า ค่ะครับผมฝันจางไหนอีกต่อบอครับบอแล้วบอเนี่ยบ่ฝันเลยบ่ฮัหางกลางหัวเมืองบ่ดีเมื่อวัน่อนสีแจ้งฝันคอนสีแจ้งอฝันคอนสีแจ้งครับผม้ชมอันฝันขึ้นไหนคุณแม่ขึ้นว่านนี่มาขึ้นว่านนี่มาเป็นขึ้นนี่ขึ้นว่านนี่ขึ้นว่านนี่เนาะค่ะโอ้ครับฝันมาขึ้นวานนี่ด้วยครับผม้ชมฝันคอนสีแจ้ง ดุกไส้ตายเพื่อนอายุจ็ดปีแหรอครับสามสองอายุสามสิบสองปีโอ้แต่อขอสแสดงความเสียใจครับคุณแม่เพียงครับมาะครับเนาะสามครับสองปีเป็นเกิดสิ่งไดส่วนบุญส่วนยังที่นะครับเพืนมาบอกเนาะ,ะเลขสามตัวตัวแรกกับครับคุณแม่หนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้าเก้ากเลขสองตัวเหรอครับหนึ่งเก้าหนึ่งเก้ากับยังก่อนขึ้เก้าแปดเล่เนาะแปดเก้าโอ้แปดเก้า หรัร่งเก่าแก่เก่าหาเก่านะคะจะต้องเอาไปสื่อลอตเตอรี่ลองเบื้องนอกมาทาไมีโคมีลาบครับส,สืบจนไปนํามหาหนึ่งไปตีไม่ใช่เคยถืลอลอตเตอรี่วันสันสักคือยินข่าวว่าคุณยายถือลอตเตอรี่หลายแสนคือหัรนั่นคือเท่าไรครับตัวเท่าไรแจ็คใบคือยาหาหาเจดนั่นคือหมวดหาเจ็ดวะครับถือหาเจ็ดนะั่นละ อครับแล้วกระถือยังงอีกครับถือหาสองโอสองหานะสองหากระถืออืมครับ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 เราลองเอาไปเสียงดวงครับคุณแม่เพียงเนาะครับเนาะธรรมช้ชมเนาะตัวเลขเดี๋ยวเอาเอมเราทงกิษจตัวเรขไ่แคบหน้าจอกับคุณยายครับธรรมช้ชมผีถูกใส้ตายมาบอกคุณมาบอกยังงีอีกกี่บอกคุณยายมาบอกแค่นั้นละมาบอกแค่นี้ อืมครับครับครับขอพูดไม่ใหญ่ได้หลายครับผมว่าขู่อีหยังนู่นี่โอ้เขียดมาแต่ใส่แต่ว่าเบิ่งเขียดนะครับเัวขีดนไต่เมือนขึ้นนี่ไป่ไต่เมือนขึ้นนี่ปะอืมครับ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 มันหมานมันหมานก็ขอขอบคุณขอบคุณคุณย่ายเพียงไดหลายไม่ใหญ่เพียงไดหลายครับที่ให้ตัวเลขเบาแอมเราทงเอาไปฝากเอฟซีนะครับเนาะงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน พศ2565ันหรหกสิบห้าครับท่านผู้ชมเนาะกะเบิงไว้เื่อเป็นแนวทางสาหรับตัวเรขจุดนี่ของคุณยายคุณยายเคยมีโชคมีดวงลูกชรายเคยมาบอกเลขถือค,ครับนะครับเนาะบอกเพิ่นบอกถือเจัาหวดคุณแม่บอกถือ,อถสองหอดแล้วอือครับครับหอดนี่เป็นหวดที่สามเนาะครับผมหอดที่เป็นหวดที่สามด้วยครับท่านผู้ชมเนาะกะเบิงไว้ครับาทามีโชคมีลาบครับคุณยายครับเป็นกับยูไฮยูหน้าครับท่านผู้ชม เหลียงง้อเหลียงควายเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะกะกาบขอบพระคุณคุณแม่เพียงได้หลายครับที่ให้ตัวเลขกาบสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวเบาแอมเราตรงสีจุดเลยแคปหน้าจอครับท่านผู้ชมเออเอาไปสัวเขียดเนาะครับม่ใหญ่เนาะเขียดโม่เนาะนี่เนาะเขียดโม่ครับเขียดโม่ครับท่านผู้ชมเขียดอีโม่อืมเขียดโม่เขาอื่ครับผมครับผมเดี๋ยวสีจุดตัวเลขไปแคปหน้าจอครับท่านผู้ชม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เบาแอมเราทงนะไม่เด้อครับตุเร่ทองแม่เพียงเนาะครับเนาะลูุกไสบวชเป็นมหามาดวนจากไปเสียชีวิตมาเอว่าใส่หูหอวดว้ันทีหนึ่งมิถุนายนครับเป็นเลขสามตัวหนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้าเก้ากับท่านผู้ชมแล้วก็ไปสอนกุ้งสอนปลาเป็นแปรหไหนึ่งเก้าหนึ่งเก้านะครับเนาะหนึ่งเก้ากับห้าเก้าแปดเก้าครับท่านผู้ชมกระแคบน้าจอไว้ครับท่านผู้ชมเนา,รรานะ ามีโชคมีลาบกับแม่เพียงครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศ2016ครับสำหรับคลิปนี้บายแอมแลาทงกัสิลาทัา้งหมดช่วไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับเจอกันคลิปหน้ามีโชคมีลาบลำรวยเงินทองครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ